อีฟมานี่มากินของกัน มีน้ำพริกปลาร้าแล้วกบทอดแซ่บๆ
หืมกบ
เฮ้ยแซ่บเด้ โอ้ฮ้อน
<laughs> แล้วก็รีบกินทำไมอะ
อ่ะกินบ้าง
ปกติเขากินตัวใหญ่แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ เอากินติล่ะ
กินได้จริงใช่ป่ะเนี่ย
กินได้ลองดู
หืม อร่อยอะเนี่ย
นี่แจ่วกินกับข้าวเหนียวแซ่บบักคักเลยเด้เดี๋ยวเฮาห่อไปกินอยู่มหาลัยกัน
เอ้าแล้วนั่นของใครอะ
ของนุกอะห่อไปให้ลังคาอยากกิน
แหม ห่อข้าวจีบสาวนะเดี๋ยวนี้ ร้ายกาจ
หืมทำอะไรกินกันอะเหม็น
เหม็นนี่หยังน้ำพริกปลาร้าออกจะหอมเออนี่เขาห่อเขาไว้ให้เธอแล้วเด้อ
เดี๋ยวนี้ใครเขาห่อข้าวไปกินที่มหาลัยกันโรงอาหารก็มีเชยฉันไปก่อนนะพี่อาร์มมารอ
อืม พี่อามาเหรอไปดูคนดี
หล่อนคายขากบออกก่อนจ้าแล้วดูสภาพจะไปกับฉันยังไงเนี่ย
อะไรของเขาวะ นี่ว่าแต่ของอะไรแบบเนี้ยฉันกินแทนได้ปะชูต่อก็ได้
บ่อายติห่อข้าวไปกินมหาลัยอะ
อายอะไรอะประหยัดอร่อยต่างหากของดี
ค่อยๆกินนะเด้อมันเผ็ด
อืมอร่อยออก นุกพี่อามมากินข้าวด้วยกันเร็ว
เฮ้ยนิวนี่แกเรียนเอกทำอาหารหรือว่าบริหารวะเห็นห่อข้าวมากินทุกวันเลย
ลองกินดูไหมล่ะของชอบนกเลยนะ
อีไม่ได้ชอบชอบอะไรล่ะฉันกินอะไรแบบนี้ไม่เป็นหรอกพี่อาร์มเราจะไปกินปลาดิบกันใช่ไหมคะ
กินบ่เป็นอีหยังมื้อเช้าเรายังเห็นนกลอยกินอยู่เลย
ไม่ได้กิน แกหยุดเลยนะฉันอยู่กรุงเทพตอนนี้ฉันไม่กินอะไรน่ากลัวแบบนั้นหรอก
เว้าอีสานก็ได้อยู่กันส่ำนี้หนึ่งอีบเขาก็ฟังรู้เรื่อง
แมนจ้ะ เราชอบภาษาอีสานนะแล้วว่ามันน่ารักดีอะ
ฉันไม่พูดอยู่กรุงเทพก็ต้องพูดกลางสิ ไปค่ะพี่อาร์ม
นิวอย่าไปคิดมากเลยนุกมันก็ฟอร์มจัดแบบนี้แหละ
เฮาบ่เข้าใจเลยตอนอยู่บ้านนุกบ่ได้เป็นแบบนี้เด้
เขามาอยู่กรุงเทพก็คงอยากจะทำตัวให้กลมกลืนน่ะแหละ
แม่
นิวลูก
สวัสดีค่ะแม่แม่
เป็นหยังแม่สิมาคือบ่บอกกันก่อน
เอาก็แม่คิดฮอดดิบัก ไหนมีอะไรให้แม่กินบ้าง หิว
โอ้ยแม่ มาฮอดก็ถามหาของกินเลยเนาะบ่มีของฝากมาฝากลูกเลยบ่เบิ่งแม่แตนนะพุ่นน่ะเอาของมาฝากบักหลาย
ของเองรวมอยู่ตะกร้ากับของแม่แตนนี่แหละ
มางั้นเดี๋ยวหนูซอยถือค่ะ
เอ้า คนอีสานบ้านเดียวกันติ
เปล่าค่ะ คนกรุงเทพแต่ว่าชอบภาษาอีสานมากค่ะ
เอ้า แล้วนุกไปไสล่ะ นี่แม่เตรียมของมักมันมาให้ตั้งหลายอย่างปลาแดกแม่ก็มักเอง เห็ดป่าเห็ดโคนแม่ก็ไปเก็บเอง ของมักมันทั้งนั้นเลย แกงหน่อไม้เนี่ยหน่อไม้อ่อนๆแม่สิแกงแซ่บๆสู่กินเด้อ
ปลาแดกแม่แตนนี่แซ่บบักคักเลยนุกมันต้องมักแท้ๆล่ะ
ไปค่ะ ไปเข้าครัวกัน หนูอยากกินอาหารอีสานแซ่บๆแล้ว ไปค่ะ
กินอะไรอ่ะ มีอะไรตายในบ้านเหรอ
เออขอโทษค่ะพี่อาร์มแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนุกรีบเคลียร์ให้
โอ๊ยพี่ไม่ไหวอะนุกพี่กลับก่อนนะ
พี่อาร์ม แม่
นกลูก แม่ทำขนมจีนน้ำปลาร้าปลาช่อนให้กินหอมหอม
หีเหม็นจะตาย นี่แม่เอาอะไรมาเนี่ย แล้วมาต้มปลาร้าในบ้านแบบเนี้ยกลิ่นมันติดเสื้อผ้าหนูเหม็นไปหมดเลย
แต่แม่เอาแต่ของชอบนกมาทั้งนั้นนะลูก มีแกงเห็ดป่าด้วย
ไม่กิน หนูกินพิซซ่าอิ่มแล้ว แม่จะมาที่นี่ทำไมเนี่ย
ก็แม่คิดถึงลูกนี่ นุกไม่ยอมกลับบ้านเลย
หนูเบื่อบ้านนอก แม่ไม่ต้องรอหนูหรอกนะ กลับไปก่อนได้เลย และอีกอย่างถ้าหนูทำงานได้เงินเดือนมาเดี๋ยวหนูจะส่งไปให้แม่เองปลาร้าเนี่ยไม่ต้องมาต้มที่บ้านหนูอีกนะ หนูไม่ชอบ
นุก นี่แม่เด้ เป็นหยังคือว่าจั่งซี้
แม่ฉันไม่ใช่แม่แก แกจะเดือดร้อนทำไม
แม่แตนก็คือแม่เฮาคือกันแต่กี้ยังกินปลาแดกถ้วยเดียวกันอยู่เลยลืมกินมันหมดแล้วบ่เฮาเกิดจากอีสานเด้นุก
ที่เกิดมันไม่ใช่ที่อยู่เว้ย ฉันไม่มีทางกลับไปบ้านนอกเด็ดขาด
แม่บ่เห็นต้องฟ้าวกลับเลย
โอ๊ยจะอยู่ทำให้เจ็บใจเหรอลูก ไปแม่แตน ลูกแกไม่กลับมานอกก็ช่างมัน ฉันจะอยู่กับแกเป็นเพื่อนแกไปจนวันตายเลย
ถ้าผมเรียนจบแล้วอ่ะผมสิฟ้าวกลับบ้านเลยเด้อแม่
ลูกจะอยู่ไหนแม่ก็ไม่ว่าหรอก อย่าลืมบ้านเกิดเราก็พอ
นิว แจ่วบองนี่แม่ตั้งใจเฮ็ดให้ลูก นิวเก็บไว้กินเด้อลูกเด้อ
อ้าวนุกจะไปไหนอะ
ไปอยู่กับพี่อาร์ม ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เชิญพวกแกอยู่กับกลิ่นปลาร้าเหม็นๆไปเถอะ
นิวถึงบางคนจะไม่เห็นค่าของเราอะแต่ก็ยังมีคนที่เห็นนะคนอื่นไม่ชอบปลาร้าไม่เป็นไรแต่ว่าเราอะชอบมาก
เฮ้ยในที่สุดก็สอบตัวสุดท้ายเสร็จสักที
จะว่าไปก็ไวเหมือนกันเนาะเผลอแป๊บเดียวเรียนจบแล้ว
โห กว่าจะถึงวันนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ
เออแล้วจบแล้วนิวคิดหรือยังอะว่าจะทำอะไรต่อ
อืม ไม่รู้สิ ว่าจะกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนอะแล้วอีฟอะ
คงหางานทำเลยมั้ง
ฉันก็กำลังคิดอยู่เหมือนกัน ถ้าทำงานที่เนี่ย อีกใจนึงก็เป็นห่วงแม่ แกก็แก่ขึ้นทุกวัน
แล้วจริงๆแล้วนิวอยากจะอยู่ที่นี่หรือว่าอยากกลับไปหาแม่มากกว่าล่ะ
ก็ต้องอยากกลับบ้านอยู่แล้ว อยู่บ้านเราอะอะไรๆก็สบายใจกว่าเยอะ
งั้นอีพอมีไอเดียนะว่านิวจะกลับไปทำอะไรที่บ้านได้
อะไรหรอ
ก็เอาสิ่งที่นิวรักแล้วก็ถนัดที่สุดมาทำอาชีพไง ก็นิวชอบทำอาหารจะตายเชฟคนเนี้ยไม่สนใจเปิดร้านบ้างเหรอคะ
จะว่าไปไอเดียนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ
ไอเราก็ชินกับรสมือเชฟซะด้วยสิ ถ้าอยากกินทีต้องนั่งรถไปกี่ชั่วโมงเนี่ย
งั้นอีฟก็ไปกับนิวสิ จะได้กินฝีมือนิวทุกวันไง
เฮ้ยอย่างนี้เหมือนขอแต่งงานเลยนะ
ก็ต้องอยากแต่งอยู่แล้วสิ แล้วอีฟอะอยากแต่งกับนิวไหม
เฮ้ย นี่ไม่ได้ล้อเล่นใช่ปะเนี่ย
ที่ผ่านมาอีฟคอยอยู่เคียงข้าง และให้กำลังใจนิวมาตลอด มันทำให้นิวรู้ว่านี่แหละคำว่าคู่ชีวิต ถ้าเก็บเงินได้สักก้อนน่ะ เรามาแต่งงานกันนะ
อืม
กระเป๋าใบใหม่อีกแล้วเหรอ รู้ไหมเดือนนี้นุกซื้อไปหลายใบแล้วนะ
ก็มันสวยนี่ นุกอยากได้อ่ะ
วันๆเอาแต่กินของหรูๆซื้อของแพงๆ ไม่ดูตัวเองบ้างเลย
ดูตัวเองอะไร
เงินเดือนก็แค่เนี้ยยังจะใช้ฟุ่มเฟือยเกินตัว พี่เลี้ยงลูกต่อไปไม่ไหวนะ
แล้วใครใช้ให้เลี้ยง เงินเดือนแค่เนี้ยนุกก็ดูแลตัวนุกเองได้
งั้นก็ช่วยจ่ายบิลพวกนี้ด้วยนะ ตอนลูกซื้อของอ่ะก็ช่วยคิดตอนหาเงินมาจ่ายด้วยนะ
แม่
นุก นุก เป็นจังไหนลูก
บักอามมันถิ่มหนูไปหาผู้หญิงคนใหม่อ่ะแม่
บ่เป็นหยังดอกลูกกลับมาอยู่นำแม่นี่ล่ะ
ใส่สิหนีที่หนูติดอีก นี่ขนาดหนูขายของไปหมดแล้วอ่ะ มันยังบ่พอใจหนีเลยแม่
บ่เป็นหยังดอกลูก แม่ยังพอมีเงินเก็บในธนาคารอยู่ ให้หนูเอาไปใช้หนี้เด้อลูกเด้อ
แม่บ่เครียดให้หนูติ ที่หนูเคยเว้าบ่ดีกับแม่ แล้วสุดท้ายหนูก็ต้องซมซันกลับมาอยู่บ้านเฮาอีก
บ่ดอกแม่บ่ได้โกรธบ่ได้เครียดให้นุกดอก แต่มันเสียใจหลายกว่า มันจุกอยู่ในอกตอนที่แม่ได้ยินนุกเว้าดูถูกบ้านเจ้าของ
หนูขอโทษค่ะแม่
จำไว้เด้อลูกเด้อ ต่อให้คนเฮาสิหลงทางไปไกลส่ำใด แต่สถานที่ที่เฮาสิสามารถกลับมาพักพิงใจในยามเมื่อยล้าก็คือบ้านเฮา บ้านที่เฮาสามารถอยู่ได้ตลอดชีวิตเด้อลูก บ่เป็นหยังลูกบ่ต้องไห้บ่ต้องไห้โอ๊ยกลับมาอยู่นำแม่เด้อลูกหลาเด้อ โอ๊ยคำแพงแม่ กลับมาอยู่นำแม่แล้วลูกหลาโอ๊ยแพงแพงแม่
แม่แตน วันนี้มีไข่มดแดงป่ะจ๊ะ
มีแม่เก็บไว้ให้ตามที่สั่งเลยร้านขายดีแม่นบ่ล่ะ นิวนี่เป็นคนเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ค่ะกำลังจะขยายร้านแล้วลูกค้าแน่นทุกวันเลยค่ะ
ทอดกบจนเมื่อยมือเลยแม่
เอาเบิ่งเบิ่งจะเอาหยังได้ล่ะ เลือกเอาลูก
แม่ มื้อนี้กบมีซ้ำนี่ละไปเอามาให้แล้ว
หนู
เออสะใจพวกแกแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันอยู่กรุงเทพฉันก็ไปไม่รอด ตกงาน พี่อาร์มเขาขอเลิกกับฉัน จะต้องมาช่วยแม่ขายของที่บ้านเนี่ย
ฉันก็ขายกับข้าว ขายของป่าเหมือนแกนี่แหละ
แต่ฉันไม่ได้อยากทำอะไรแบบเนี้ยฉันไม่ได้อยากขายกบ
โอ้ยนุกเฮาก็ขายของคือกัน กบทอดนี่กำไรดีเด้ เป็นแม่ค้าก็ได้เงินสุจริต ดีกว่าอยู่กรุงเทพไปโหนรถไฟฟ้า แล้วก็หมุนเงินบ่ทัน จั่งใดบ้านเฮามันก็คือบ้านเฮานั่นล่ะนุก คันอยากกลับไปอยู่กรุงเทพอีกก็จั่งค่อยกลับไป ตอนนี้ก็ช่วยแม่ขายของไปก่อน เอาจั่งซี้ เดี๋ยวเราสิมาซื้อของอยู่บ้านเธอทุกมื้อเลย
ใช่ แกจะได้มีเงินตั้งตัวไวๆ หรือว่าอยากจะมาช่วยที่ร้านอาหารของเราก็ได้นะ
ขอบใจพวกแกมากนะ ที่ไม่ทิ้งฉันอะ
จั่งใดเราก็หมู่กันบ่ถิ้มกันอยู่แล้วล่ะ จักหน่อยอีฟคลอดเนี่ย มาช่วยเลี้ยงหลานแหน่เด้อ
ฮะ อีบทองบ่เอ้ย ดีใจน้ำหลาย ๆ เด้อเฮาบ่กลับกรุงเทพแล้วล่ะสิอยู่ซอยเลี้ยงหลาน
จากเดือนละละนิ้ว
7 เดือนแล้ว
หุยไก่คลอดแล้วเนาะ